สวัสดีครับวันนี้จะมาไขข้อข้องใจเกี่ยวกับเรื่องสเกลนะครับว่า มันจะมีวิธีการจำยังไงนะครับบางทีเราเจอเยอะเหลือเกินว่ามีฟอร์มนั้นฟอร์มนี้นะครับ7ฟอร์มหรือมาจาก case system หรือมาจาก รูปของคอร์ดเต็มไปหมดเลยนะครับเอาหลักง่ายๆนะครับคือจากที่เห็นอยู่หน้าจอนะครับเป็นสเกล C นะครับ ดูก่อนว่า ตัวที่ปรากฏอยู่บนแต่ละสายแต่ละช่องนั้นนะครับเป็นตัวที่เล่นได้ในคีย์ C ทั้งสิ้นซึ่งเราจะต้องหาวิธีการจำนะครับ มันก็มีการจำหลายๆรูปแบบนะครับเดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะจำมันยังไงคราวนี้สมมุติว่าเราเปลี่ยนคีย์นะครับเราจำคีย์นี้เสร็จเราจะไปเพลงกลายเป็นคีย์ A สมมุตินะครับ สังเกตไหมครับว่าตัวมันเปลี่ยนไปเนี่ยไอ้ที่ไม่เคยมี sharp ก็เกิดขึ้นเนี่ยตัวนี้นะครับมันจะทำให้เรา สับสนนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่ยากที่เราจะต้อง ฝึกในคีย์อื่นอีกนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่มีหลักเนี่ยมันจะวุ่นวายไปหมดนะครับ อันนี้จะมาดูวิธีการฝึกนะครับว่าเราต้องทำยังไงกลับมาที่คีย์ C เราจะแบ่งง่ายๆนะครับเอาเป็นแบบหลักง่ายๆก่อนนะครับวิธีที่1นะครับหาตัว C ที่อยู่ในแนวนอนแนวนอนคือแนวที่เป็นแบบนี้ นะครับแนวนอนแบบนี้แนวตั้งก็คือตั้งขึ้นนะครับเราเจอ C แล้วนะครับเรานับไปเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8เรานับไปเลยครับเพราะว่า8ตัวเนี่ยมันถูกต้องแน่นอนเพราะว่ามันเป็นตัวที่โชว์อยู่แล้วว่าเล่นตัวไหนได้นะครับ อันนี้หลักง่ายๆคือเมื่อเราได้แล้วเนี่ยเราฝึกตามนี้นะครับไล่ไปเลยนะครับสังเกตว่าตัว E F กับ B C เนี่ยติดกันตลอดเวลาอันนี้เราต้องสังเกตนะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาฝึกกีตาร์ในแนวนอนใช้นิ้วหนึ่งที่ตัวแรกก่อนก็ได้ที่เหลือเป็นนิ้ว3หมด เราจำได้แล้วเอาดูหลักวิธีตัวนี้ว่า ถ้าเรานำไปใช้กับคีย์อื่นนะครับเดี๋ยวเราลบออกก่อน คราวนี้เราเล่นคีย์นี้สังเกตดีนะครับไม่มี sharp ไม่มีแฟตเอาเป็นคีย์ A แล้วกันนะครับคีย์ A โอ้โหคราวนี้จะไปเริ่มตัวแบบเมื่อกี้ก็ไม่ได้เพราะว่าเราต้องมองหา A นะครับเราเจอ A แล้วนะครับในแนวนอน เจอแล้วนะครับมีอันเดียวนะครับเหมือนเดิมครับ เล่นตัวที่เล่นได้ เราได้แล้วนะครับเราจำไว้เลยว่าเหมือนเดิมนะครับถ้าเรานับตำแหน่ง3 4กับ7 8ติดกันอยู่วันยังค่ำนะครับ1 2 3ติดกับ4 5 6 7ติดกับ8นะครับเริ่มเลยนะครับ อาจจะใช้ตัวเลขมากำหนดเลยว่าเมื่อไหร่3 4ก็ติดกันที่เหลือก็ห่างนะครับเริ่มจากช่องที่2 เรียบร้อยนะครับได้คีย์ A ในแนวนอนแล้วก็เล่นตรงแล้วนะครับอันนี้เป็นการตัวอย่างง่ายๆว่า เอ๊ะถ้าเกิดอย่างเงี้ยเราเริ่มจากตรงนี้ก่อนมันก็ง่ายนะครับถ้าไปจำฟอร์ม7ฟอร์มหรือจะจำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันยุ่งยากนะครับตรงนี้ เริ่มต้นง่ายๆก่อนคราวนี้กลับมาที่คีย์ C นะครับ กลับมาที่คีย์ C เราอาจจะแบ่งการฝึกว่าอ้าวอยากจะเล่นทีละ3ช่องคราวนี้3ช่องเรานับเลยช่อง1ช่อง2ช่อง3ก็เล่นไปเลยนะครับตัวไหนเล่นได้เรา mark ไว้เลย สายเปล่าเล่นได้ ที่เหลือไม่เอาแล้ว อันนี้มันก็เกิดฟอร์มขึ้นมาใหม่แล้วว่ามันจะเป็นแบบนี้ เริ่มจากสายเปล่าก่อนนะครับเราก็ได้ตัวนี้ฝึกแล้ว เรียบร้อยนะครับถามว่าถ้าเราเอาฟอร์มนี้ไปฝึกกับคีย์อื่นคีย์ A ได้ไหมไม่ได้แล้วคราวนี้นะครับเพราะว่าบางสายเปล่าบางตัวเนี่ยในคีย์ A หรือคีย์อื่นเล่นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือหลักง่ายๆว่าถ้าเราได้คีย์ C และเรานำไปประยุกต์นะครับเทียบกับคีย์อื่นหรือคีย์ใดๆก็แล้วแต่มันจะได้หมดนะครับเราเข้าใจคีย์ C คีย์เดียวนะครับทุกอย่างนำไปใช้ได้หมดเรื่องราวเดียวกันต่างกันที่ตัวโน้ตอาจจะเปลี่ยนเพื่อรักษาระดับเสียงไว้ตามสเกลหรือบันไดเสียงนั้น นะครับแต่วิธีการคิดเหมือนเดิม นะครับเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วไม่ได้เป็นเรื่องยุ่งยากนะครับอันนี้ตัวอย่างอีกตัวอย่างนึงแล้วกันนะครับเราไม่ได้เจอแบบนี้ สเกลยอดฮิตแบบนี้นะครับ เราจะเจอฟอร์มแบบนี้บ่อยๆนะครับ บางคนก็บอกว่ามันมาจากใน7ฟอร์มนะครับก็ถูกต้องนะครับแต่คราวนี้เรารู้ว่าเดี๋ยวเราจะรู้ว่าอ้าวจริงๆแล้วมันก็อยู่ในสเกลที่มันก็เป็นจุดที่มันเกิดขึ้นในช่วงนี้แค่นั้นเองนะครับถ้าเรามองออกว่า ตัวนี้เราจะฝึกตรงนี้แล้วก็ฝึกนะครับ ช่องกว้างอาจจะใช้นิ้ว1 2 4ช่องแคบติดกันก็เป็นนิ้ว1กับนิ้ว2ยังไงก็ต้องเป็นนิ้ว4ที่ตกมานะครับ ก็จะได้ฟอร์มนี้ เรียบร้อยนะครับสามารถเล่นคีย์สเกล C ได้ฟอร์มนี้นะครับเราจำได้เนี่ยเราสังเกตว่าให้มันเป็นอย่างนี้ก่อนมันเป็นจุดแล้ว แสดงว่าตัวนี้มันเป็นตัวที่1เสมอถ้าเราย้ายไปอยู่ตรงนี้นะครับ ย้ายไปตรง F สังเกตหน้าตาเหมือนกันนะครับ หน้าตาเหมือนกันแต่พอเริ่มต้นจาก F แล้วใช้รูปร่างแบบนี้เดิม เราจะสามารถเล่นได้ในคีย์ F นะครับเดี๋ยวเราลบอันนี้ก่อนนะครับ มันจะไปตรงตามคีย์เลยนะครับโดยที่เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามันมีตัวอะไรบ้างนะครับ คีย์ F เนี่ยมันจะตรงเลยนะครับ มันจะมี B flat มาให้นะครับตามที่เราแค่เล่นรูปร่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ถ้าเราเข้าใจเนี่ยฝึกอย่างระบบเนี่ย เล่นได้ทุกคีย์แสดงว่าไอจุดแบบนี้นะครับที่มันเป็นไดอะแกรมหรือว่าเป็นจุดที่แสดงเห็นแบบนี้ ตัวสำคัญมันอยู่ที่สาย6อันนี้เราต้องรู้ก่อนนะครับไปวางบนที่ไหนในที่สาย6เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปตามคีย์ให้เราเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เราต้องฝึกเพราะฉะนั้นเราไล่ไปตั้งแต่ช่อง2ถึงช่อง12ก็ได้แสดงว่าเราได้ทุกคีย์เลยที่เป็น major นะครับแบบนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้ อยู่ที่ว่าเราจะเข้าใจมันจริงๆหรือเปล่านะครับกับการฝึกถ้าเราได้ฟอร์มมาแล้วไม่รู้ว่ามันมาจากไหนและจะฝึกยังไงมันก็ไม่สามารถที่จะนำไปใช้ได้และที่สำคัญที่สุดคือตอนนี้มันแค่บอกจุด แต่มันจะเคลื่อนไหวไม่ได้ถ้าเราไม่ได้ส่วนหรือรูปโน้ตมันนะครับในคลิปต่อไปเราจะมาดูกันต่อนะครับว่าและเราจะมีวิธีการฝึกนะครับอย่างไรเราจะฝึก เคลื่อนไหวยังไงนะครับเพราะจุดตรงนี้ ต่อให้เราได้เป็นร้อยเป็นพันสเกลมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่ามันเคลื่อนที่ไม่ได้นะครับเหมือนกับมี คำศัพท์อยู่แต่เราแต่งประโยคไม่ได้เหมือนมีคำศัพท์อยู่เป็นพันคำเลยแต่เราก็ไม่สามารถนำไปใช้ได้เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะ เคลื่อนที่ยังไงนะครับมันต้องอาศัยรูปโน้ตหรือส่วนนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับใครที่ชอบก็ กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ